set 0 5 3 4 1 2 3 4รับออก1บวกอีก6รับออก8บวกอีก3 3 2 1 2บวกอีก3 1 2 3 Lớp ออก7 lớp 7 Lớp 2บวก8บวกอีก4บวก2รับ6 ลบออกหนึ่งบวกอีกห้าบวกอีกสามข้อนี้ตอบแบบถ้าจำสัญลักษณ์ได้นะครับเด็กๆก็จะสามารถตอบเลขได้ทันทีนะครับโจทย์ยาวขนาดนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับคุณครูเท่เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเราฝึกนับนิ้วนะครับ0ถึง99นะครับโดยใช้2มือของเราเองนะครับเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับไปกันเลย1 2 3

22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 9 8 9 9มือของเราทั้งสองมือนะครับก็จะสามารถนับได้ถึง9 9นะครับมือขวาคือหลักหน่วยมือซ้ายคือหลักสิบเด็กๆอย่าลืมนะครับมือขวาคือหลักหน่วยเซต0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับหลักสิบนะครับก็จะประกอบไปด้วยมือซ้ายและมือขวารวมกันนั่นเองนะครับเมื่อฝึกนับเิียจนคล่องแล้วเรามาฝึกทำโจทย์ดูบ้างครับ ึไม่บ่อยก็จะเก่งเองนะครับและพบกับคุณครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ